น่ากลัวชะมัด นี่คือรัศมีของคนในราชวงศ์เหรอ แค่มองพวกเขาก็ทำให้ความกล้าของฉันหายไปหมด หรือว่านักปราชญ์คนนั้นค้นพบอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ ตื่นตื่น ในฐานะคนโบราณสำหรับเขาแล้ว เขาน่าจะไม่รู้การข้ามเวลาอะไรหรอกนะ อาจจะเป็นเพียงแค่การปรับเปลี่ยนบางอย่างหรือเปล่านะ จริงด้วย มันคือการยั่วยุ มันคือการยั่วยุนี่เอง อย่างน้อยยังมีความทรงจำของยูราในร่างนี้บ้าง การต่อกรกับราชทูตเมื่อครู่นี้ก็อาศัยร่างนี้ล้วนๆ ไม่ต้องพูดถึงพี่ชายของเธอเลย แค่เสด็จพ่อของเธอนั้นหัวจะล้านอยู่แล้ว มีพ่อที่ไหนบ้างที่ไม่เชื่อลูกสาวตัวเองน่ะ อ้าย ทำไมในหนังสือไม่เขียนเรื่องของราชวงศ์ให้ละเอียดกว่านี้นะ หาเรื่องอธิบายอะไรไม่ได้เลย โมโหชะมัด ช่างเถอะ หากเรือคิดจะรั่วก็ต้องรั่ว ยังไม่ถึงฝั่งอยู่แล้ว ดังนั้นแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เอาละ เมื่อตอนกลางวัน ฉันทำให้อาหารเที่ยงของพวกเขาต้องยกเลิก ตอนนี้ไปดูจัดการอะไรให้เรียบร้อยสักหน่อยดีกว่า สู้ๆ กลับมามีพลังอีกครั้ง หากฉันเป็นนาย ฉันจะไม่ล้มเลิกเด็ดขาด ที่จริงแล้วนายเป็นคนดีนะ เรื่องเลวร้ายแบบนี้ไม่เหมาะกับนายเลยสักนิด นี่นาย เธอน่ะหุบปากซะ ฉันไม่ได้เป็นคนดีอะไร นี่ฉันกำลังวางยาพิษพวกเธอนะ ฉันจะเอาพวกเธอไปลงนรกกับฉันด้วย หุบปาก หากนายคิดจะวางยาพิษ นายควรที่จะวางในอาหารสิ ไม่ควรวางในขนมแบบนี้ หากวางในอาหารอย่างน้ำซุป มันจะมีประสิทธิภาพดีกว่า แค่โรยผงเข้าไปใช้เวลาแค่2 ชั่วโมง ผงก็จะระเหยหมด แล้วไม่มีกลิ่นไม่มีรสด้วย หากทำแบบนี้ ได้แค่เพียงทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบาย และเหนื่อยล้าเท่านั้นแหละ นี่เธอมาที่นี่เพื่อจะหัวเราะเยาะฉันใช่ไหม มันผิดมากอย่างนั้นเหรอที่พวกเราดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตรอดน่ะ ฉัน หยุด นายบอกฉันมาหน่อยสิ ว่าฉันเคยทำอะไรไม่ดีกับพวกนายบ้าง มีอะไรควรจะพูดก็พูดมาเถอะน่า คนอย่างพวกเรามีสิทธิ์ด้วยเหรอ ที่จะร้องขอชีวิตน่ะ คนสูงศักดิ์อย่างพวกคุณไม่เข้าใจหรอก น้องสาวนายชื่อลิลีนาใช่ไหม นายบอกว่าฉันเหมือนเธอใช่ไหม บอกฉันหน่อยสิ ว่านายทำอะไรกันแน่ ทำไมเธอถึงตายล่ะ เกิดอะไรขึ้น พี่ชายของเราเป็นทายาทของครอบครัว แล้วคนเหล่านั้นได้บอกว่าพี่ชายของเราไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลย นั้นเป็นสิ่งที่เขาพูดออกมาจากใจของพวกเขา ขอโทษลีน่า ที่ฉันไม่สามารถปกป้องเธอได้ ฉันไม่สามารถปกป้องครอบครัวได้ องค์หญิงบอกว่าให้จ่ายค่าภาษีซะ เดือนนี้หากไม่มีจ่ายค่าภาษีพวกเธอต้องไม่รอดแน่ แค่จ่ายค่าภาษี 80% ที่องค์หญิงต้องการ พวกนายก็ทำไม่ได้ องค์หญิงบอกว่าหากไม่สามารถจ่ายได้ ให้ยึดอาลันเทอร์กลับขึ้นมา ตอนนี้องค์หญิงของพวกเราต้องการประโยชน์และมั่งคั่ง หากให้ไม่ได้องค์หญิงไม่ต้องการขยะอย่างพวกเธอ อะไร ถ้าอย่างนั้นให้พวกเราอยู่ที่ไหน องค์หญิงโปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วย อย่าใจร้ายกับพวกเราแบบนี้เลย กล้าได้ยังไงว่าองค์หญิงใจร้าย ในเมื่อให้สิ่งที่ต้องการไม่ได้ อย่างนั้นพวกนายก็เอาครอบครัวของพวกนายไปรับใช้องค์หญิงซะ จับตัวพวกมันไป ท่านพ่อท่านแม่ ตั้งแต่ตกเป็นทาส พวกเขาทำร้ายฉันทุกอย่าง เห็นฉันเป็นเพียงสัตว์ นี่คือสัญลักษณ์ที่คุณก่อให้ฉัน แล้วจะไม่ให้ฉันเกลียดคุณได้ยังไง สัญลักษณ์ของทาสประเทศอาลันเทอร์ เหมือนกับโซ่ที่ผูกมัด แล้วเจ้าของสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ ส่วนมากจะเป็นเชลยศึกและพวกอาชญากร คุณถึงสามารถครอบครองได้ ขาย ฆ่า แต่หากคนที่นอนอยู่ทางถนน หากเอาตัวไปแล้ว เขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นเดินเองได้อีกต่อไป อันที่จริงสิ่งเหล่านั้น พวกเขาเป็นเพียงแค่ต้องการที่จะสนองความต้องการของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีความสุขก็เท่านั้น เจ็บมากไหม ถึงจะพูดอะไรในตอนนี้ ดูเหมือนคนโง่ แต่ฉันเจ็บปวดจริงๆ ฮ่า ขอโทษนะ ฉันรู้ว่าไม่มีวิธีใดที่จะทำให้นายยกโทษให้ฉัน แต่ว่าให้โอกาสฉันเยียวยาให้นายได้ไหม นาย ยกโทษให้ฉัน ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม ฉัน ไม่ยกโทษไม่เป็นไร แต่ฉันมีอะไรที่ให้นายทำน่ะ เอ๊ะ ไป ไปก่อน แต่ก่อนนายต้องกลับไปบ้านนะ หาคนนำทางไปสิ อยู่ด้านขวาหรือด้านซ้าย ปล่อยนะ ทำอะไรของเธอเนี่ย ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ อีกคนเลว ไม่ปล่อย เฮ้อ ดูท่ามีเรื่องให้ต้องสนุกอีกแล้วแฮะ องค์หญิงผู้สง่างามงั้นเหรอ นี่คุณจะให้ฉันมีความสุขสักแค่ไหนกันนะ สถานโคลิเมียน ไรประโยชน์นี่แกแอบขี้เกียจใช่ไหม อยากตายใช่ไหมลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นายท่านได้โปรด อย่าตีเลยค่ะ สามีของฉันเขาป่วยอยู่นะคะ นายท่านได้โปรดเถอะ ป่วยงั้นเหรอ อย่างนั้นไปตายซะ องค์หญิงไม่มีเงินที่จะมาเลี้ยงดูพวกไรขยะอย่างแกหรอกนะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ทำไมอย่างนั้น ฉันจะตีคนด้วย ได้ ไม่ยอมใช่ไหม ถ้างั้นก็ตายไปด้วยกันเลย ใคร นี่มันไม่อยากมีชีวิตแล้วงั้นหรือ ดูท่าแล้วนายเองก็คงไม่อยากมีชีวิตสินะ พ่อแม่ จริงๆเลย ทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะ นะนายท่านได้รับปากฉันว่าเขาไม่ให้นายมาที่นี่นี่นะ ทำไมเขาถึงส่งนายมาตายที่นี่ล่ะ นี่เขา แม่ไม่ใช่แบบนั้น พวกเรามาที่นี่เพื่อมาช่วยท่าน ช่วยงั้นเหรอ เออองค์หญิง กล้าดูหมิ่นองค์หญิง นี่นาย คงคิดที่จะรับผลตามมาแล้วสินะ องค์หญิงโปรดไว้ชีวิตด้วย โปรดไว้ชีวิตด้วย ฮึไอ้พวกสารเลวเว้ย ตายไปร้อยครั้งก็ไม่อาจอภัยให้ได้